ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม นำของหายากชิ้นหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ มันเป็นหัวลูกปืนนะครับแล้วก็ นำมา บรรจุผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ทำห่วงไว้สำหรับคล้องนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ หัวตะกรุดหัวหัวลูกปืนนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อทำรุ่นนี้นะครับผมฟังมาจาก ฟังมาจากคนรู้จักกันนะซึ่งแบบมีอายุนะครับ เขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าหลวงพ่อเนี่ย ตั้งใจทำรุ่นนี้เพื่อ เพื่อหยุดกระสุนเลยนะป้องกันกระสุนเลยตั้งใจทำไว้แบบคงกระพันชาตรีเลยนะฮะเกี่ยวกับกันกระสุนเลยอะ ดูนะฮะ ก็ได้นำหัวลูกปืนนะครับ ได้นำหัวลูกปืนเนี่ย มาใส่ผงพุทธคุณของหลวงพ่อนะครับที่ท่านได้ปลุกเสกหรืออะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ได้ทำการใส่ห่วงเข้าไปนะครับแล้วก็เชื่อมปิดด้วยตะกั่วนะครับ ไม่ค่อยพบนะครับแบบค่อนข้างเจอยากนะครับของตัวจริงๆอย่างเงี้ยนะฮะ ดู จะดูธรรมชาติดูอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบชัดเจนเลย นี่ตะกั่วปิดแล้วก็จะแบบเห็นคราบผง อันนี้ห่วงไว้ห้อยนะครับก็แบบสนิมขึ้นเลยเก่ามาก ดู วัดนะของ โลหะหัวลูกปืนนะมันก็มีอายุแล้วนะ ดูได้นะครับ แล้วยิ่งแบบเห็นเนื้อผง ชัดเจนเลยนะฮะ คืออันเนี้ยชัดเจนเลย เห็นไหมความเก่าเนื้อหามวลสาร ก็ไม่ค่อยพบนะครับ ไม่ค่อยพบจริงส่วนตัวเนี่ยเป็นอันแรกในชีวิตนะครับที่เคยได้นะฮะ กว่าจะได้ก็ ค่อนข้างลำบากนะครับส่วนก่อนหน้านี้ผมก็เจอเจอแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ของหลวงพ่อกวย ก่อนจะเลี่ยมนะครับก็ได้มาทำคลิปถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูก่อนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมไม่เห็นมีใครได้มาถ่ายแบบนี้ลงคลิปให้ดูนะครับก็ถือว่าน่าจะพอมีประโยชน์ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันก่อนเนาะ ข้อมูลผมอาจจะไม่ได้มีเยอะมากมายเลยนะครับผมก็ แนะนำความรู้ได้เท่าที่ผมมีนะครับก็ความรู้ผมไม่ได้เยอะจริงๆ นี่ ราคาเล่นหา ราคาเล่นหานะครับ น่าจะประมาณหลักพันนะครับ หลักพัน นี่ ดอกนี้ผมว่าใกล้เลี่ยมไปเก็บแล้วนะครับ โอเคครับ พี่ๆเพื่อนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ่ายลงไว้เผื่อแบบพี่ๆเพื่อนอยากดูเนาะ เผื่อมันมีประโยชน์กับใครเงี้ย ก็โอเคแล้วครับ ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปผมกราบขออภัยด้วยนะฮะ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ สวัสดีครับ